ครับกับสวัสดีนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะฮะ เดือนธันวาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนะฮะผมก็อยากจะขอขอบคุณนะฮะ ทีมงานสำนักงานปลัดนะฮะเทศบาลตำบลโป่งน้ำร้อนแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆนะครับของ ป้องกันนะฮะหรือบรรเทาสาธารณภัย นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ให้ความสำคัญให้ผมได้เข้ามาทำงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ได้เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาทำงานใน ใน ในใน เกี่ยวกับการป้องกันสาธารณภัยนะครับก็ ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกกำลังใจนะฮะแล้วก็ ที่เอ็นดูผมเรื่อยมานะครับแล้วก็คอยบอกคอยเตือนผม นะฮะในการทำงานนะฮะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะฮะก็อยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนนะฮะก็น่ารักหมดทุกคนนะครับก็ผมก็ขอฝาก แล้วฝากตัวกับพี่ๆนะฮะก็ปีหนึ่งแล้วที่ทำงานร่วมๆกับพี่มาก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ขอ ขอบคุณ นะฮะกำลังใจทุกคนนะฮะที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็ที่คอย เตือนคอย ห้ามในสิ่งที่ว่า ไม่เกี่ยวกับการงานนะฮะก็ขอ ขอบคุณ และ กำลังใจให้กับผม เรื่อยมาตลอดนะครับก็ ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you. Day to you. Happy เอ้ย จ่าถือกล้องเอา
เอ้ยขอให้มีความสุข
อ่า นี่จะไปหอมแก้มแมว โอ้ยอยากออกกล้อง
ถืออย่างเดียวไม่เคยได้ออกกล้องเลย
เค้กประเทศไหนเนี่ย ไม่หน้าตาเป็นอย่างนี้
เนาะ
โอ้เค้กของนายแมวรัก รักสัตว์
แมวคนรักสัตว์
ไม่กินกันแล้วใช่ไหมใจใจ
บอกว่ามันต้องมันต้องแปลกกว่าคนอื่นเขา
เขาเก็บอันที่เหลือๆมาคนนี้เหลือ
เออ
ใช่อันนี้สอง สองกล่องเต็มเต็ม
นี่